เอ้ยเจ็บ
เฮ้ย คุณทำได้ โอ้ ใจเย็น นี่แค่ฉันเอง เพโลเพื่อนของนาย ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายอย่างมาก ลูกและเมียของฉันทั้งสองถูกลักพาตัวไป เราต้องไปตามหาพวกเขา เร็วเข้า ไม่มีเวลาให้เสียแล้ว เร็วเข้าทางนี้
ฮะ อะไรกันครับเนี่ย อ่ะโอเค คือกล้วยตนเมื่อกี้คือเพื่อนของเรา แล้วเรามีเพื่อนเป็นกล้วย เออเอาเอาเอาเถอะแล้วก็เพื่อนต้องช่วยเพื่อนอ่ะโอเค เออโอเค
อืม คุณได้กลิ่นนั่นไหมกลิ่นเหมือนปัญหา และผ้าขนหนูเก่าๆ มันต้องมีอันธพาลผ้าขนหนูเก่าอยู่แถวนี้แน่ พวกมันเป็นขยะที่หนีรอดจากอาชญากรรมเลวร้ายไปชั่วชีวิต ที่แห่งนี้ถูกปกครองจากพวกมัน
แป๊บนึงเพโลให้เวลาข้าตกใจหน่อยโอเค <laughs> ไอ้จ้า จะหายเพื่อน
ฉันได้ยินพวกมันคุยกันว่าพวกมันเอาตัวบิลลี่ลูกคนเล็กสุดของฉันไปไว้สักแห่งในเมืองแห่งนี้ พวกมันพูดบางอย่างเกี่ยวกับห้องเก็บของด้วย มันต้องอยู่ข้างหน้าแน่นอน
โอเคได้ <laughs> ที่มาที่ไปโคตรงงเลย คือเรามาจากไหนไม่รู้เรากระโดดลงมาจากหน้าต่างแล้วเราก็ มาช่วยเพื่อนเรา ตามหาคนที่ลักพาตัวลูกและเมียของมันไปซึ่งเพื่อนเราเป็นกล้วย แล้วทำไมเราถึงมีเพื่อนเป็นกล้วยแล้วเราเป็นใครมาจากไหน ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็ชื่อเลเก้บางคนก็ชื่อสกา เอาใหม่เลยไม่ได้สามดาวรับอะไรมันรับอะไรสู โคตรเซียนเหมือนเรียนมาเอ้ยมันต้องได้แล้วแหละสามดาวเนี่ยมันต้องได้แล้วแหละเอ้ยมันต้องอย่างนั้นสิครับเพื่อนรัก นี่ข้ามาตามหาลูกหาเมียให้เองนะแต่ทำไมข้าถึงห่วงสามดาว <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเห็นลืมเห็นลืมเห็น เอ้ยเดี๋ยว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 เนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้แล้วมันจะไม่ได้สามดาวไอ้อ้าวโดดติดมุมอ่ะเออค่อยๆเล่นไปใจเย็นๆชุบโป๊ะโบ๊ะโบ๊ะไอ้ไอ้ ไอ้มันใส่แว่นตา เอ้ยกระโดดลงมาได้โบ๊ะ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 ไอ้จอห์นวิกจัดอะ เออโอเค อ่ะ มันต้องได้สามดาวแล้วล่ะจริงๆอ่ะ เห็นแก่ความเป็นเพื่อนเลยสิ นี่ข้ามาช่วยลูกช่วยเมียเองเลยนะเองจะไม่ให้สามดาวข้าจริงเหรอวะจิตใจเองทำด้วยอะไรวะเพโลข้ารู้ว่าเองไม่น่าจะมีจิตใจหรอกเพราะว่าเองเป็นกล้วยแต่ก็เถอะนา ไอ้บอลเออ อี เออไปโบะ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 ไป เออโอเคมันต้องได้แล้วแหละขนาดเนี้ยมันต้องได้แล้วเพโลเห็นแก่ความเป็นเพื่อนนะเออมันต้องอย่างนั้นสิครับ อ่ะกระจกเดี๋ยวไปนึงขอคิดก่อน แล้วกระโดดมาตรงกลางแล้วค่อยกระโดดไปโอเคแต่ประตูตรงนั้นเอ่อโอเค ค่อยว่ากัน เออยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเออเมียเพื่อนตายไม่ว่าแต่คะแนนเราต้องได้ เอ้ยตายซะเฮ้ยจ้ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้ได้อุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบนข้างล่างซื้อเวลายิงไปเออเอ้ยทัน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  มามันต้องได้แล้วล่ะเรา perfect เอ้ยสามหมื่นไปเงี้ยหน้าแมว
ฉันชื่นชมคุณจริงๆที่ทำแบบนี้ ฉันพยายามพูดกับตำรวจแล้วแต่นายรู้อะไรไหม แต่พวกเขาไม่ฟังฉันเลย มันเกิดเหมือนว่าพวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับการมีอยู่ของฉัน
คือเอาประเด็นที่เองไปกล้าฟ้องตำรวจหรือตำรวจไม่ช่วยเองก่อนดี แต่ไม่เป็นไรถึงเองจะเป็นกล้วยอย่างไรแต่เองมีเพื่อนดีอย่างข้าเพื่อนต้องช่วยเพื่อน เป็นสิ่งที่ดีเอ้ยใจ เออเออเอ้ยไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังเข้า ฮึบ นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น อุ้ยเฮ้ยบ้าเอ้ยโดนยิงข้ารู้ว่าเองไปฟ้องตำรวจมาแล้วซึ่งตำรวจไม่ช่วยเองเพราะเองเป็นกล้วยทำไมตำรวจไม่ช่วยวะนี่เพื่อนข้าเลยนะเว้ยถึงมันจะเป็นกล้วยแต่มันมีเพื่อนเป็นมนุษย์ซึ่งกูเป็นมนุษย์หรือเปล่า <laughs> แล้วไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเป็นมนุษย์หรือเปล่าเป็นคนใช่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เอ่อ นี่ดีกว่าฟึบแล้วก็กระโดดไปเฮ้ยไม่พ้นนั่นไง ไอตอนแรกเราก็ตั้งคำถามนะซึ่งตอนหลังเราก็เริ่มไม่ตั้งแล้วว่าแบบเออแล้วแต่มึงอะแต่ว่าเออเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนเราโดนลักพาตัวถึงเพื่อนเราจะเป็นกล้วยแต่ก็เอาเหอะขนาดกล้วยบางตัวยังมีเพื่อนกับหมีได้เลยแล้วทำไมกล้วยตนนี้จะเป็นเพื่อนกับคนไม่ได้ไม่ได้พาดพิงถึงกล้วยหอมจอมซนอะไรทั้งนั้นเลย เอ้ยมันไม่ตายอีกแล้วเอาใหม่เลยมึง ตื้อดึงเอ้ยทำไมกล้วยต้องเป็นเพื่อนกับหมีวะเอ้ยมิตรภาพคำว่ามิตรภาพอ่ะมันไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ขนาดคนยังเป็นเพื่อนกับหมาได้เลยแต่เวลาเพื่อนแบบไปคืนดีกับแฟนเรากลายเป็นหมาแทนเพื่อนเอ้ย ฮะเออเออเออต้องยิงยิงตัวนี้ไอ้เคียวคาดปลอดภัยเนี่ยได้ไหม ขอบคุณน้ำตาไหลเลยเหรอซึ้งในความเป็นเพื่อนไงก็ได้ให้ไวที่สุดอะบางทีมันคิดไม่ทันไงว่าเราต้องทำอะไรอะอะไรเงี้ย เออโอเค เอ้ยทันอยู่ เป็นไปได้ เอ้ยสวย มากจับใจจริง ทำได้ไงวะ ตุ้มไป โอ้ยมันต้องได้สามดาวแล้วแหละเออเรามาช่วยลูกช่วยเมียเองนะเว้ย เราเน้นเวลาเราเน้นสามดาวเราเป็น ไก่ย่างโอ้ยได้เว้ยจัดเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยแหละมึงจะแพ้ตรงนี้แหละเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงดิไม่เข้าใจอาการของคนโลกหรือไงวะ เออไหนๆก็ไหนๆละเรามาพูดถึงสปอนเซอร์ในคลิปนี้กันดีกว่าสปอนเซอร์คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย fan art จากคุณ MoonHiro นะครับผมเป็น fan art ที่สวยสดงดงามมากนั่นแหละก็ต้องขอบคุณเขา เป็นผู้มีพระคุณค่อยเล่นใจเย็นๆค่อยๆเล่นไปใจเย็นๆก็ดิ ใจเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งยิงไม่ติดไอ้บ้าสวยมาก เออโอเคสวยสดงดงาม สวยสดงดไอ้แม่งเลยตกมาตาย <laughs> ชอบตกม้าตายคือแบบไอเราก็ไม่รู้ระยะระเบิดไงแล้วแบบแล้วก็เอาหน้าไปจุ่มระเบิดเลยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เออต้องเล่นแบบไม่มีสติว่าถ้าเกิดว่าสติมาปัญญาอ่อนสำนวนไทยบ้านไหนมึงเนี่ย งงไหมไม่ไม่ใช่งงกับตัวเกมนะงงกับผมไหมผมพูดอะไรกันครับเนี่ยโอเคสวยสวยมากอย่าเพิ่งโลก โดนตัวเองไหมไอ้แม่งมัวแต่ดูเลือดบ้าเอ้ยเป็นด่านนี้จนเสียนั่นน่ะเข้าออกบ่อยกว่าบ้านกูอีกนะเนี่ยไม่โลกนะพยายามไม่โลกนะพยายามไม่โลกนะพยายามไม่โลกไม่โลกไม่โลกโอเค ไม่โลก ชนะชิวๆใสๆไปโลขอสามดาวเพื่อน สามดาวเอโอเค ดูมันยิ้ม
ฉันหวังว่าวิลลี่จะโอเค อาทิตย์หน้าเป็นวันเกิดของเขาแล้วอ่ะ มันต้องอับอายแน่เลยถ้าเกิดฉันยกเลิกงานวันเกิด เงินค่าจ้างตัวตลกก็ไม่สามารถเรียกคืนได้ด้วย
ลูกมึงแบบคืออยู่ในมือโจรได้ไงก็ไม่รู้ซึ่งมือมือโจรเขาจะเอากล้วยไปทำอะไรวะ มันโดนเอือเอือคนเรามันโลกอะเข้าใจไหมเข้าใจอารมณ์คนมันโลกปะ มันจะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้หายโลก มันจะพูดไม่รู้เรื่อง มัน <laughs> ไม่ใช่ทำทุกอย่างให้หายโลกมันพูดไม่รู้เรื่องเออสวยสดงดงามขอบคุณมากเปโลเพื่อรัก อุ้ยสามหัวใจเลยเหรอโอเคได้เฮ้ยเออโอเค ฮึบเอ้ยโอเคไอพวกอึดพวกนี้มันอึดขึ้นทำไมไอพวกนี้เหลือสองตัวความเท่าเทียมอยู่ที่แห่งไหนได้ที่แห่งไหนได้ <laughs> วัดทบ ฮึบอ่าเอ้ยเดี๋ยวมันสองสองนัดสองนัดสองนัดสองสองสองอ่ะอุ้ยนี่สามเลยเหรอความเท่าเทียมอยู่ไหนวะโดดไปยิงเอ้ยสวย อู้อู้อู้เดี๋ยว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 กาดกระสุนไม่ทันเลยเอ้ย ขึ้น ขึ้น ไปเลย อือหือมันต้องได้แล้วล่ะชิวๆเลยเอ้ย อ้าทำหน้าทำตาโอเค